สวัสดีครับ คุณพ่อ คุณแม่ คุณปู่ คุณย่า คุณตา คุณยายที่รักทุกท่านครับ ช่วงนี้รู้สึกไหมครับว่า พอจะอ่านหนังสือก็ต้องหยีตา หรือจำอะไรก็ยากขึ้น รู้สึกเหมือนมีหมอกบังสมองใช่ไหมครับผม ดอน เจมส์ พอเตอร์ บอกเลยว่านี่ไม่ใช่เรื่องธรรมดา สายตาที่แย่ลง ดึง สมองให้เสื่อมได้ถึง 30% ครับ แต่ไม่ต้องกังวลครับ คุณหยุดมันได้ ในวิดีโอนี้ผมจะเผยผลไม้มหัศจรรย์4ชนิดที่ช่วยปลุกสมองให้สดใสเปิด สายตาให้สว่างตอนคุณหลับ ใครเจอแบบนี้ คอมเมนต์ใช่เลยหมอนะครับ มาเริ่มกันเลย ส่วนที่1บลูเบอร์รี่ผู้พิทักษ์ความจำและสายตาตอนกลางคืน คุณเคยรู้สึกไหมครับว่าพอตื่นเช้ามาสมองมันตื้อๆ ต้องใช้เวลานานกว่าจะคิดอะไรออก หรือตาจะมองเห็นอะไรชัดๆ ก็ต้องใช้เวลาปรับโฟกัส หลายคนบ่นกับผมแบบนี้บ่อยมากเลยครับ มันเป็นความรู้สึกที่ไม่สดใสเอาเสียเลยใช่ไหมครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าเจ้าบลูเบอร์รี่ลูกจิ๋วๆที่เราคุ้นเคยกันดีนี่แหละครับ มีสารวิเศษซ่อนอยู่ข้างใน มันมีชื่อว่าแอนโทไซยานิน สารนี้เป็นตัวที่ทำให้บลูเบอร์รี่มีสีน้ำเงินเข้มสวยงาม แต่นอกเหนือจากสีสันแล้ว สารนี้จะเข้าไปช่วย เปิดเส้นทางให้เลือดไหลเวียนไปเลี้ยงสมอง และจอประสาทตาของเราได้ดีขึ้นมากเลยครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ส่วนฮิปโปแคมปัสซึ่งถ้าเปรียบเทียบง่ายๆ ก็คือเป็นเหมือนห้องเก็บความจำที่สำคัญที่สุดของสมองเรานั่นเองครับทำไมการไหลเวียนของเลือดที่ดีจึงสำคัญ คุณพ่อคุณแม่คงทราบดีนะครับว่า พอเราอายุเยอะขึ้น เส้นเลือดของเราก็จะเริ่มไม่ยืดหยุ่นเหมือนเดิม การไหลเวียนของเลือดก็จะเริ่มไม่สะดวกเท่าที่ควรทำให้สมองและดวงตาของเรา เริ่มขาดสารอาหารและขาดออกซิเจน เหมือนต้นไม้ที่ไม่ได้น้ำไม่ได้ปุ๋ยครับ พอเลือดไหลเวียนดี ออกซิเจนและสารอาหารดีๆ ก็จะไปถึงเซลล์สมองและเซลล์ตาได้มากขึ้นทำให้สมองเราไม่หิวไม่ขาดพลังงานอีกต่อไปครับ นี่แหละครับคือหัวใจสำคัญ นี่จึงเป็นสาเหตุว่าทำไมหลายคนที่ดูแลตัวเองด้วยบลูเบอร์รี่ถึงรู้สึกว่าความจำดีขึ้น มีสมาธิมากขึ้น และสายตาเวลาอ่านหนังสือหรือมองในที่มืดๆ ก็ชัดเจนขึ้นครับ ความรู้สึกตื้อๆ หรือพร่ามัว ในตอนเช้าก็จะค่อยๆหายไป เรื่องที่ผมเล่าไม่ได้เป็นเพียงแค่ทฤษฎีนะครับ มีงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์ที่ยืนยันเรื่องนี้ได้ชัดเจนเลยครับ นักวิจัยจากวารสาร Agricultural and Food Chemistry เคยทำการศึกษาในปี 2012 พบว่าผู้สูงอายุที่ทานน้ำบลูเบอร์รี่ป่าทุกวันแค่ 12 สัปดาห์ หรือประมาณ 3 เดือน ความจำของพวกท่านก็ดีขึ้นมาก แถมยังช่วยลดอาการซึมเศร้าได้อีกด้วยนะครับ ที่น่าทึ่งกว่านั้นคือการสแกนสมองยังเห็นชัดเลยว่าสมองส่วนหน้าที่รับผิดชอบเรื่องความคิด การตัดสินใจทำงานดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ ผมมีเรื่องจริงของคุณมานะ อายุ 72 ปีคนไข้ของผมเองครับ แกเคยบ่นกับผมว่า หมอ เอ๊ะ ตื่นมาแต่ละวันเหมือนมีหมอกบังตา สมองก็คิดช้าไปหมด ไม่ทันใจลูกหลานเลย แกดูท้อแท้มากครับ ผมจึงแนะนำให้คุณมานะ ลองทานบลูเบอร์รี่ป่าครึ่งถ้วย หรือประมาณ 100 กรัม ใส่ในโยเกิร์ตตอนเย็นทุกคืนครับ เพียงแค่ 3 สัปดาห์เท่านั้นครับ คุณมานะก็กลับมาตาใสอ่านหนังสือพิมพ์ได้โดย ไม่ต้องหยีตาเลยครับ แถมยังเล่นหมากรุกชนะหลานได้อีกด้วย แกมาเล่าให้ผมฟังด้วยรอยยิ้มที่สดใสมากเลยครับ ฉะนั้นแล้วคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านครับ การทานบลูเบอร์รี่นั้นง่ายมากๆเลยครับ คุณสามารถซื้อบลูเบอร์รี่สดหรือแช่แข็งก็ได้ ถ้าเป็นบลูเบอร์รี่ป่าจะดีที่สุด เพราะมีสารแอนโทไซยานินเข้มข้นกว่าครับ ให้ทานประมาณครึ่งถ้วย หรือประมาณ 100 กรัม พร้อมกับมื้อเย็นหรือก่อนนอนสัก 1 ชั่วโมงนะครับ การทานคู่กับโยเกิร์ต หรือวอลนัทสัก 2 ถึง 3 เม็ดจะช่วยให้ร่างกายดูดซึม สารดีๆ จากบลูเบอร์รี่ได้ดียิ่งขึ้นไปอีกครับ อย่ารอช้านะครับ ลองทานบลูเบอร์รี่คืนนี้เลยครับ แล้วคุณจะสัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลงที่รออยู่ตอนเช้าครับ คุณหมอยืนยันว่าคุณจะตื่นมาด้วยความรู้สึกที่แตกต่างออกไปเลย จำไว้นะครับว่าการทานบลูเบอร์รี่ตอนกลางคืน มันจะช่วยซ่อมแซมร่างกายและสมองของเรา ในขณะที่เรานอนหลับ เหมือนกับคุณกำลังให้อาหารบำรุงพิเศษ แก่สมองและดวงตาเลยล่ะครับ เป็นการลงทุนเพื่อสุขภาพที่คุ้มค่ามากเลยนะครับ ใครพร้อมจะลองบลูเบอร์รี่คืนนี้บ้างครับ คอมเมนต์คำว่าพร้อมลุย มาให้คุณหมอเห็นหน่อยนะครับ ผมอยากเห็นทุกท่านมีสุขภาพที่ดีขึ้นครับ ส่วนที่ 2 กีวี ผู้ปรับจูนสายตาให้คมชัดและหลับสบาย คุณเคยรู้สึกไหมครับว่าพอจะอ่านหนังสือ ตัวเล็กๆ ก็ต้องเพ่งสายตาอย่างหนัก จนบางทีก็ปวดตา หรือเวลาขับรถตอนกลางคืนแล้วรู้สึกว่ามองไม่ค่อยเห็นทางเหมือนเมื่อก่อน ยิ่งตอนนี้มีเรื่องแสงสีฟ้าจากโทรศัพท์มือถือ หรือโทรทัศน์ ยิ่งทำให้ดวงตาเราทำงานหนักขึ้นไปใช่ไหมครับ ความรู้สึกแบบนี้มันน่าหงุดหงิดและน่ากังวลจริงๆครับ ทีนี้เรามาทำความรู้จักกับเจ้ากีวีเขียวๆเปรี้ยววอมหวานลูกเล็ก ๆ ที่เราเห็นกันทั่วไปนี่แหละครับ มันคือขุมทรัพย์ที่แท้จริงของสารสำคัญอย่างลูทีนและซีแซนทีนครับ สาร2ตัวนี้สำคัญมากๆครับ มันจะพากันไปรวมตัวอยู่ที่บริเวณมาคูลาของดวงตาเรา ซึ่งถ้าจะให้เห็นภาพง่ายๆ มันก็คือจุดรับภาพคมชัด ตรงกลางดวงตาของเรานั่นเองครับ ลูทีนและซีแซนทีนทำหน้าที่พิเศษคล้ายกับแว่นกันแดดธรรมชาติที่อยู่ภายในดวงตาของเราเลยนะครับ มันคอยช่วยกรองแสงสีฟ้าที่เป็นอันตรายจากหน้าจอต่างๆ และจากแสงแดดที่จะมาทำร้ายดวงตาของเรา นอกจากนี้ยังช่วยลดการอักเสบในจอประสาทตา ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญของการเสื่อมของดวงตาอีกด้วยครับ คุณพ่อคุณแม่ทราบไหมครับว่าทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญมากสำหรับเรา ก็เพราะว่าพอเราอายุมากขึ้น บริเวณมาคูลาที่เป็นจุดรับภาพคมชัดของเราก็จะเริ่มเสื่อมลงตามวัยครับ นี่คือเหตุผลว่าทำไมเราถึงเริ่มมองเห็นตัวหนังสือเล็กๆเบลอหรือมองใบหน้าคนไม่ชัดเจนเหมือนเมื่อก่อน ลูทีนและซีแซนทีนจึงเข้ามาช่วยชะลอความเสื่อมตรงนี้ และยังช่วยทำให้เรามองเห็นได้ดีขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในที่แสงน้อยๆ หรือในเวลากลางคืนครับทำให้การขับรถตอนกลางคืนของคุณพ่อ คุณแม่ปลอดภัยและสบายตามากขึ้นด้วยครับ แต่พลังของกีวีไม่ได้หยุดอยู่แค่ดวงตาเท่านั้นนะครับ นี่คือสิ่งที่น่าประหลาดใจ กีวียังเป็นแหล่งธรรมชาติของสารตั้งต้นของเซโรโทนิน และวิตามินซีอีกด้วยครับ สาร 2 ตัวนี้มีบทบาทสำคัญมากๆ ในการควบคุมอารมณ์ คุณภาพการนอนหลับ และความสดใสของจิตใจเราครับ เซโรโทนินเป็นเหมือนสารแห่งความสุข ที่สมองของเราใช้ในการควบคุมวงจรการนอนหลับ และการมีสมาธิ กีวีดูเหมือนจะช่วยเพิ่มปริมาณเซโรโทนินให้มีพร้อมใช้งานในเวลากลางคืนทำให้เรานอนหลับได้ดีขึ้นครับ นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมคุณถึงรู้สึกว่าการมองเห็นดีขึ้น มองในที่มืดได้ชัดขึ้น และที่สำคัญกีวียังช่วยให้คุณหลับสบายขึ้นด้วยครับ ตื่นเช้ามาสมองก็จะปลอดโปร่ง คิดอะไรได้ฉับไวไม่รู้สึกตื้อๆอีกแล้ว เรื่องราวเหล่านี้ไม่ได้มาจากคำบอกเล่าปากต่อปากนะครับ มีงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์ที่น่าเชื่อถือมายืนยันครับ งานวิจัยจากวารสาร Nutrients ในปี 2013 บอกว่าคนที่ทานลูทีนและซีแซนทินเยอะๆ จะมีความจำและความสามารถในการเรียนรู้ดีขึ้น ส่วนอีกงานวิจัยจาก Taipei Medical University ของไต้หวันในปี 2011 ก็ยิ่งน่าสนใจครับ พวกเขาพบว่าคนที่ทานกีวี 2 ลูก หรือประมาณ 100 กรัมต่อลูกก่อนนอน 1 ชั่วโมง ทุกคืนเป็นเวลา 4 สัปดาห์ หลับได้เร็วขึ้นถึง 35% หลับลึกขึ้น และตื่นมาสดชื่นขึ้นมาก โดยที่ไม่ต้องพึ่งยาช่วยเรื่องการนอนหลับเลยนะครับ นี่คือความมหัศจรรย์จากธรรมชาติจริงๆครับ ผมมีคนไข้ท่านหนึ่ง คุณสุภา อายุ 65 ปี ท่านเคยบอกผมด้วยสีหน้ากังวลว่า หมอ ฉันนอนไม่หลับมานานแล้ว พอหลับได้ก็สะดุ้งตื่นตลอดเวลา ร่างกายมันอ่อนเพลียไปหมด คุณสุภารู้สึกท้อแท้มากครับ ผมจึงแนะนำให้ท่านลองทานกีวีทุกคืนครับ เพียงแค่ 2 สัปดาห์ เธอก็บอกกับผมด้วยรอยยิ้มที่สดใสว่าเหมือนได้ชีวิตใหม่เลยหมอ หลับสบาย ตื่นมาสมองปลอดโปร่ง ไม่มึนงง เหมือนแต่ก่อนแล้ว ฉันรู้สึกมีพลังที่จะไปทำกิจกรรมกับเพื่อนๆได้อีกครั้งค่ะ เรื่องราวของคุณสุภาพทำให้ผมมั่นใจในพลังของกีวีมากเลยครับ ฉะนั้นแล้วคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านครับ เพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุดจากกีวี ให้ทานกีวีสุกประมาณ1ถึง2ลูก หรือประมาณ 100ถึง200 กรัมในตอนเย็นครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งประมาณ 1 ชั่วโมงก่อนนอนครับ ให้เลือกกีวีสีเขียวที่ผิวจะนิ่มๆหน่อยนะครับ สัมผัสเบาๆก็รู้แล้วครับ และที่สำคัญอีกอย่างคือ คุณสามารถทานเปลือกกีวีได้เลยนะครับ ไม่ต้องปอกออก เพราะเปลือกของมันมีสารต้านอนุมูลอิสระใยอาหารเยอะมากครับ เพียงแค่ล้างให้สะอาดก่อนทานก็พอครับ ถ้าคุณมีปัญหาเรื่องการนอนหลับ หรืออยากให้สายตาคมชัดขึ้น มองอะไรได้สดใสกว่าเดิม ลองให้กีวีเป็นเพื่อนยามค่ำคืนของคุณนะครับ คุณหมอยืนยันว่ามันจะช่วยปรับจูนร่างกายของคุณให้เข้าที่เข้าทางมากขึ้นจำไว้นะครับว่ากีวีไม่ได้แค่ทำให้คุณง่วงแล้วหลับไปเฉยๆนะครับ แต่มันจะไปปรับสมดุล เคมีในสมองให้ทำงานได้ดีขึ้นทำให้สมองได้พักผ่อนและฟื้นฟูตัวเองได้อย่างเต็มที่ในขณะที่เราหลับครับ มันคือการเยียวยาจากภายในเลยนะครับ ใครเพิ่งรู้ว่ากีวีช่วยให้นอนหลับดีขึ้น และทำให้สายตาคมชัดขึ้นบ้างครับ คอมเมนต์คำว่า ว้าว มาบอกคุณหมอหน่อยนะครับผมอยากรู้ว่ามีคนประหลาดใจเหมือนผมไหมครับส่วนที่ 3 มะม่วงผู้เติมพลังสมองและสายตาที่อ่อนล้าคุณพ่อคุณแม่เคยรู้สึกไหมครับว่าพอช่วงบ่ายๆคล้อยไปจนถึงเย็นๆสมองมันเริ่มล้าคิดอะไรไม่ค่อยออกหรือสายตามันก็เริ่มพร่าๆแล้ว บางทีเราก็รู้สึกว่าพลังงาน มันหมดไปกลางคันอยากจะอ่านหนังสือดูละครหรือคุยกับหลานๆก็ทำได้ไม่เต็มที่ใช่ไหมครับนี่เป็นความรู้สึกที่ทำให้เราไม่สดชื่นเอาเสียเลย ทีนี้เรามาทำความเข้าใจว่าทำไมมะม่วงสีเหลืองทองที่หอมหวานนี่แหละครับถึงเป็นตัวช่วยที่สำคัญมากมะม่วงมีเบต้าแคโรทีนสูงมากนะครับซึ่งร่างกายของเราจะเอาไปเปลี่ยนเป็นวิตามิน A วิตามิน A สำคัญมากๆครับสำหรับผิวตาของเรามันช่วยลดอาการตาแห้งที่หลายคนมักจะเป็นเมื่ออายุมากขึ้นและยังช่วยเสริมสร้างจอประสาทตาให้แข็งแรง โดยเฉพาะเซลล์รับแสงที่ทำให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆได้อย่างชัดเจน ทั้งในเวลากลางวันและกลางคืนครับ ทำไมเซลล์รับแสงเหล่านี้ถึงสำคัญและทำไมเราถึงต้องการวิตามิน A มากขึ้นเมื่ออายุเยอะขึ้นคุณพ่อคุณแม่ ทราบไหมครับว่าเซลล์รับแสงพวกนี้จะอ่อนแอเมื่อเราอายุมากขึ้นครับนี่คือเหตุผลว่าทำไมเราถึงเริ่มมองเห็นไม่ชัดตอนกลางคืนหรือตาพร่าเวลาเจอแสงจ้าหรือเวลาที่เราต้องปรับสายตาจากแสงสว่างไปสู่ความมืดก็ทำได้ช้าลง แต่มะม่วงจะช่วยบำรุงและฟื้นฟูตรงนี้ครับ นอกจากนี้มะม่วงยังมีซีแซนทีน ซึ่งเป็นสารเดียวกับที่พบในกีวีมันช่วยปกป้องบริเวณมาคูลาของดวงตา โดยการกรองแสงสีน้ำเงินที่เป็นอันตรายและลดความเครียดจากการออกซิเดชันที่เกิดขึ้นกับดวงตาครับสารนี้สำคัญมากสำหรับทุกท่านที่ใช้เวลาดูหน้าจอคอมพิวเตอร์โทรศัพท์มือถืออ่านหนังสือ หรือแม้แต่ปรับตัวเข้ากับแสงไฟในบ้านครับ แต่พลังของมะม่วงไม่ได้หยุดอยู่แค่เรื่องสายตาเท่านั้นนะครับมันยังเป็นเชื้อเพลิงที่ดีเยี่ยมสำหรับสมองของเราอีกด้วยครับมะม่วงมีน้ำตาลธรรมชาติหรือกลูโคสที่สมองเราต้องการเพื่อเป็นพลังงานหลักแต่ที่พิเศษคือน้ำตาลในมะม่วงเป็นพลังงานที่ดีนะครับเพราะมาพร้อมกับใยอาหารวิตามินและที่สำคัญคือวิตามิน B6 ครับวิตามิน B6 ตัวนี้เองครับที่ช่วยสนับสนุนการผลิตโดปามีนและเซโรโทนินซึ่งเป็นสารเคมีแห่งความสุขสารเหล่านี้มีบทบาทสำคัญในการควบคุมสมาธิอารมณ์ และความรู้สึกสดชื่นของเราครับนี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมคุณถึงรู้สึกว่าสายตาไม่ค่อยเมื่อยล้าตาไม่แห้งและสมองของคุณก็ดูเหมือนจะทำงานได้เร็วขึ้นมีสมาธิและมีอารมณ์ดีขึ้นด้วยครับความรู้สึกสมองล้าหรือเฉื่อยชาในช่วงบ่ายก็จะลดลงไปอย่างเห็นได้ชัดเรื่องที่ผมเล่าไม่ได้มาจากแค่ประสบการณ์ส่วนตัวนะครับมีงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์ที่ยืนยันเรื่องนี้ได้ชัดเจนเลยครับงานวิจัยจากวันสาร Appetite ในปี 2014 พบว่าคนที่ทานเนื้อมะม่วงเป็นประจำจะมีความจำระยะสั้นดีขึ้นและคิดอะไรได้เร็วขึ้นด้วยนะครับผลกระทบนี้เชื่อมโยงกับทั้งโพลีฟีนอลและปริมาณวิตามินในผลไม้ครับแสดงให้เห็นว่ามะม่วงมีประโยชน์ต่อสมองจริงๆผมมีเรื่องราวที่คุณรัตดาอายุ 68 ปี คนไข้ของผมเองครับเธอเคยมาหาผมด้วยอาการบ่นว่าหมอคะช่วงนี้รู้สึกสมองตื้อตลอดเวลา ตาแห้งมากจนแสบไปหมด แล้วก็รู้สึกไม่ค่อยสดใสเลยค่ะไม่ได้ซึมเศร้านะคะแต่เหมือนชีวิตมันจืดชืดไปหมด ดวงตาของเธอไวต่อแสงมากจนเลิกอ่านหนังสือเพราะปวดหัวครับผมจึงแนะนำให้คุณลัดดาเพิ่มมะม่วงสุกครึ่งลูกหรือประมาณ200 กรัมลงในกิจวัตรตอนเย็นของเธอโดยทานคู่กับโยเกิร์ตธรรมชาติเล็กน้อยครับเพียง3สัปดาห์เท่านั้นครับคุณลัดดาโทรมาหาผมด้วยเสียงที่สดใสมากเธอบอกว่าหมอคะ ฉันตื่นมาแล้วรู้สึกเหมือนได้เสียบปลั๊กใหม่เลยค่ะตาไม่แสบแล้วกลับมาอ่านหนังสือได้อีกครั้งแถมจำชื่อเพื่อนบ้านได้ทันทีไม่ต้องนึกเลย รู้สึกมีชีวิตชีวาขึ้นเยอะเลยค่ะนี่ไม่ใช่เรื่องปาฏิหาริย์นะครับแต่มันคือการที่ร่างกายได้รับเชื้อเพลิงที่ถูกต้องและเหมาะสมกับวัยครับ ฉะนั้นแล้วคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านครับเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดจากมะม่วงให้ทานมะม่วงสุกครึ่งลูกหรือประมาณ200กรัมในตอนเย็นครับโดยทานประมาณ2ชั่วโมงก่อนนอนนะครับหลีกเลี่ยงการทานมะม่วงคู่กับคาร์โบไฮเดรตหนักๆหรืออาหารทอดนะครับการทานคู่กับโปรตีนเล็กน้อยหรือไขมันดีอย่างโยเกิร์ตธรรมชาติจะช่วยให้ร่างกายดูดซึมสารอาหารได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ ถ้าคุณรู้สึกว่าสมองและสายตาของคุณเริ่มอ่อนล้าไม่มีเรี่ยวแรงเหมือนเมื่อก่อนลองให้มะม่วงเป็นตัวช่วยที่จะเติมพลังและชาร์จแบตให้คุณทุกคืนนะครับคุณหมอยืนยันว่าคุณจะรู้สึกสดชื่นมีพลังงานมากขึ้นและสายตาก็จะกลับมาคมชัดขึ้นครับจำไว้นะครับว่า มะม่วงไม่ได้แค่ให้ความหวานอร่อยนะครับแต่มันช่วยชาร์จส่วนต่างๆในร่างกายของเราที่ค่อยๆอ่อนล้าไปตามวัยทั้งพลังงานในสมอง และความคมชัด ของสายตาเลยล่ะครับเป็นเหมือนพลังงานดีๆที่รอคุณอยู่ทุกคืนครับใครชอบทานมะม่วงบ้างครับคอมเมนต์บอกคุณหมอหน่อยว่าชอบมากแล้วจะลองทานคืนนี้เลยครับผมอยากเห็นทุกท่านมีพลังและสดใสครับส่วนที่4มะละกอผู้ทำความสะอาดและลดอักเสบในร่างกายคุณพ่อคุณแม่เคยตื่นเช้ามาแล้วยังรู้สึกงัวเงียตาแห้งๆหรือสมองไม่ค่อยแล่นเปลือ แม้จะนอนมาทั้งคืนแล้วก็ตาม บางทีเราก็สงสัยว่าทำไมถึงรู้สึกไม่สดชื่นเอาเสียเลยทั้งที่ก็พักผ่อนเพียงพอแล้วใช่ไหมครับความรู้สึกตื้อๆหนักๆในหัวดวงตาที่แห้งผากหรือสมาธิที่กระเจิดกระเจิงเป็นสิ่งที่เราไม่อยากให้เกิดขึ้นเลยครับทีนี้เรามาทำความเข้าใจกันว่าทำไมมะละกอสีส้มๆ หวานฉ่ำที่เราคุ้นเคยกันดีนี่แหละครับถึงเป็นนักทำความสะอาดตัวยงของร่างกายเรามันมีเอนไซม์ธรรมชาติที่ชื่อว่าปาเป็นครับเอนไซม์ตัวนี้เป็นตัวช่วยที่สำคัญมากๆในการย่อยอาหารทำให้ระบบย่อยของเราทำงานได้ดีขึ้นพอระบบย่อยอาหารของเราดีขึ้น ร่างกายก็ลดการอักเสบลงได้มากเลยครับเพราะหลายครั้งการอักเสบทั่วร่างกายที่เราไม่รู้ตัวมักจะมาจากโปรตีนที่เราทานเข้าไปแล้วย่อยไม่หมดนี่แหละครับทำไมการลดการอักเสบถึงสำคัญมาก สำหรับผู้สูงอายุ คุณพ่อคุณแม่ทราบไหมครับว่าพอเราอายุมากขึ้น ร่างกายของเราจะมีการอักเสบเรื้อรังในระดับต่ำๆเกิดขึ้นตลอดเวลาครับเราเรียกภาวะนี้ว่า inflammaging ซึ่งเป็นเหมือนไฟสุมขอนที่ค่อยๆเผาผลาญสุขภาพของเราไปอย่างช้าๆและเป็นต้นเหตุสำคัญของทั้งภาวะจอประสาทตาเสื่อมและภาวะสมองเสื่อมเลยนะครับการอักเสบพวกนี้มันไปทำลายหลอดเลือดเล็กๆทั่วร่างกายทำให้เลือดไหลเวียนไปเลี้ยงสมองและดวงตาได้ไม่สะดวกเท่าที่ควรส่งผลให้สมองเราตื้อคิดช้าตาเมื่อยล้าง่ายและแม้จะนอนหลับไปแล้วจิตใจก็ยังรู้สึกเหนื่อยล้าอยู่ครับแต่มะละกอจะเข้ามาช่วยดับไฟการอักเสบตรงนี้ได้ดีมากครับ นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมพอคุณพ่อคุณแม่ทานมะละกอแล้วคุณจะรู้สึกว่าตื่นมาสดชื่นขึ้นสมองปลอดโปร่งตาไม่แห้งเพราะร่างกายได้รับการทำความสะอาดและลดการอักเสบลงในขณะที่คุณหลับครับ มันเป็นกระบวนการฟื้นฟูที่เกิดขึ้นอย่างเงียบๆแต่ทรงพลังเรื่องราวเหล่านี้ไม่ได้เป็นแค่ความเชื่อนะครับมีงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์ที่น่าเชื่อถือมายืนยันครับ งานวิจัยปี 2013 ในวารสาร Mediators of Inflammation บอกว่าสารปาเป็นและสารประกอบอื่นๆในมะละกอช่วยลดความเครียดจากการออกซิเดชันในผู้สูงอายุซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งของการอักเสบ ทำให้การทำงานของหลอดเลือดดีขึ้น เลือดจึงไหลเวียนไปเลี้ยงสมองและจอประสาทตาได้ดีขึ้นครับนอกจากนี้มะละกอยังอุดมไปด้วยวิตามินซีในปริมาณสูงซึ่งวิตามินซีนี้สำคัญต่อการสร้างคอลลาเจนในกระจกตาและเส้นประสาทตาครับหากไม่มีวิตามินซีเนื้อเยื่อเหล่านี้จะอ่อนแอและการมองเห็นก็จะเสื่อมลงเร็วขึ้นครับและยังมีโคลีนในปริมาณเล็กน้อย ที่ช่วยในการผลิตสารอะเซทิลโคลีนซึ่งเป็นสารสื่อประสาทที่จำเป็น สำหรับการมีสมาธิ ความตื่นตัวและการประสานงานของกล้ามเนื้อครับสำหรับสมองที่สูงอายุการสนับสนุนพิเศษตรงนี้สามารถสร้างความแตกต่างระหว่างการรู้สึกตื้อๆและการรู้สึกกระตือรือร้นได้อย่างชัดเจนเลยครับแต่สิ่งที่อาจถูกมองข้ามมากที่สุดคือผลกระทบของมะละกอต่อ ระบบกายฟาติกของสมองเราครับ ระบบนี้เปรียบเสมือน ระบบทำความสะอาดที่เกิดขึ้นในขณะที่คุณนอนหลับครับในตอนกลางคืนสมองของคุณจะกำจัดของเสียและสารพิษต่อระบบประสาทออกไปการอักเสบต่างๆจะไปขัดขวางกระบวนการทำความสะอาดนี้ครับแต่มะละกอจะช่วยลดการอักเสบเหล่านั้นทำให้สมองของคุณสามารถฟื้นตัวและทำความสะอาดตัวเองได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับคุณพ่อคุณแม่จะรู้สึกอย่างไรเมื่อระบบนี้ทำงานได้ดีขึ้นคุณจะตื่นขึ้นมาโดยไม่รู้สึกงัวเงียน้อยลงดวงตาจะรู้สึกสงบและไม่แห้งกร้านคุณจะเริ่มต้นวันใหม่ด้วยสมาธิแทนที่จะต้องพยายามคลานออกจากม่านหมอกในสมองครับชีวิตก็จะสดใสมีพลังมากขึ้น ผมมีคนไข้ท่านหนึ่ง คุณประเสริฐอายุ 70 ปีท่านเคยมาปรึกษาผมเรื่อง สมองตื้อตอนเช้า ตาแห้งมาก จนต้องหยอดน้ำตาเทียมตลอดเวลา แกดูเหนื่อยและหงุดหงิดมากครับ ผมจึงแนะนำให้คุณประเสริฐลองทานมะละกอสุก 2-3 ชิ้น หรือประมาณ 100 ถึง 150 กรัม ก่อนนอน 90 นาทีทุกวันครับ เพียงแค่ 2 สัปดาห์เท่านั้นครับ คุณประเสริฐก็กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งครับ ท่านบอกผมว่าหมอตื่นมาแล้วรู้สึกโล่งสบายตา ไม่ต้องหยอดน้ำตาเทียมบ่อยๆแล้วครับ รู้สึกเหมือนได้พลังกลับคืนมาเลย เรื่องราวของคุณประเสริฐทำให้ผมเห็นถึงพลังการเยียวยาของมะละกอครับ ฉะนั้นแล้วคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านครับ เพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุดจากมะละกอ ให้ทานมะละกอสุก 2-3 ชิ้น หรือประมาณ 100 ถึง 150 กรัมในตอนเย็นครับ โดยทานประมาณ 90 นาทีหรือ 1 ชั่วโมงครึ่งก่อนนอนนะครับ เลือกผลที่สีส้มๆ มีกลิ่นหอม และนิ่มเล็กน้อยนะครับ ไม่ต้องทานเยอะหรือทานกับอาหารมื้อหนักๆครับ แค่ปริมาณเล็กน้อยก็เพียงพอแล้วครับ ถ้าคุณอยากตื่นมาด้วยความรู้สึกที่สดใส สมองปลอดโปร่ง และดวงตาที่ไม่แห้งผาก ลองให้มะละกอช่วย ล้างพิษ และฟื้นฟูร่างกายคุณคืนนี้นะครับ คุณหมอยืนยันว่ามันจะช่วย ฟื้นฟูสมดุลให้ร่างกายและสมองของคุณได้ทำงานทำความสะอาดตัวเองได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สุดในขณะที่เราหลับครับ ใครเพิ่งรู้ว่ามะละกอช่วยเรื่องการทำความสะอาดร่างกาย และลดการอักเสบได้ ดีขนาดนี้บ้างครับ คอมเมนต์คำว่าสะอาดใส มาบอกคุณหมอหน่อยนะครับ ผมอยากเห็นทุกท่านมีสุขภาพที่ดีจากภายในครับ สวัสดีครับ คุณพ่อ คุณแม่ คุณปู่ คุณย่า คุณตา คุณยายที่รักทุกท่านครับ เราได้เรียนรู้ถึงผลไม้มหัศจรรย์ 4 ชนิดที่จะช่วยฟื้นฟูสมองและสายตาในยามค่ำคืนไปแล้วนะครับ แต่ความรู้จะทรงพลังที่สุดเมื่อเราลงมือทำครับ อะไรคือคำมั่นสัญญาเล็กๆ น้อยๆ ที่คุณจะให้กับตัวเอง หลังจากดูวิดีโอนี้จบครับ โปรดแบ่งปันคำมั่นสัญญาของคุณไว้ในช่องคอมเมนต์ข้างล่างนี้นะครับ ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ กดไลค์และติดตามช่องของเรานะครับ เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเราครับ สุดท้ายแชร์วิดีโอนี้ให้คนที่คุณรักนะครับ ขอบคุณมากครับ ผมดอนเจมส์พอเตอร์ครับ ดูแลสุขภาพนะครับ สวัสดีครับ